สวัสดียามเย็นฮะ เย็นนี้ เลิกงานค่ำฮะ เลิกจากพนัสนิคมเช้านี้ ทำงานพนัสนิคม ช่วงเย็น ขากลับ วิ่งผ่านบางพระ แวะสักหน่อยฮะเขาฉลาก นานแล้วไม่ได้มานะตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ได้เอาไฟมาเลย ให้ดู เดี๋ยว ไปเดิน ชมดาว เดินคลายเส้นเบาๆฮะ นะครับเดี๋ยวชม ดาวบนดินด้านบนฮะ ช่วงนี้ คนเดินน่าจะไม่ค่อยเยอะช่วงเย็น หรือดึกก็ไม่รู้ฮะ นี่ ชมพูคู่ใจ คลายเส้นเบาๆฮะ แรงน้อยค่อยๆเดินนะ ชมดาวบนดินกันไปครับ แสงสว่าง ปลายอุโมงค์ ชมดาวบนดินกันฮะ มาวันไหน ก็เหนื่อยวันนั้นแหละฮะ แต่ก็ยังมาอยู่ จัดไปใจมันรัก ชื่นใจ ไปฮะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปชมดาวกัน ดาวบนดิน ไปฮะ เดี๋ยวแตะรั้วกัน เป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาถึงแล้ว เคลียร์ ไปชมดาวบนดิน นี่ ถึงแล้ว สวยเหมือนเดิม มีดวงจันทร์เสี้ยวๆอยู่ ไป ตลาดยามเย็นฮะ ยี่สิบสอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าฮะ สวยงาม ไปฮะ คุณพ่อขับกลับแล้ว ไป ยาวไปฮะ ฟ้าสวย ไปครับ ไปเจอกันข้างล่าง
มันก็น่ารัก
ไป เขาฉลากยามเย็น จบแล้ว ใช้เวลานิดหน่อย ยอดเยี่ยม เดี๋ยว เลขไม่สวยเลย เพิ่งสี่โลสี่ จะเก็บทางลับแบบหนึ่งให้ถึงห้าโล ห้าโล นี่ สี่โลสี่ ไป แป๊บนึง จัดไปเจ๊มันรัก ห้าโลเบาๆจบแล้ว เขาแช่รักหนึ่งยอด เก็บระยะ อีกนิดหน่อย ได้ห้าโลพอดี เหนื่อยฮะ แต่ก็ชื่นใจ ทำงานเหนื่อย แต่ว่า ออกกำลังกายแล้วหายเหนื่อยฮะ จัดไปใจมันรัก ครับ